เนี่ยก็จะเป็นตลาดโรงเกลือนะผมที่อยู่ในนครนายกนะครับ ติดกับ วัดหลวงพ่อปากแดงนะฮะ เดี๋ยวเขาจะวาร์ปไปเดินเล่นสักหน่อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นโซนของกินนะผมก็จะมีขายทั่วไปนะผมไม่ใช่เป็น ปลอกหมอนมอนมุ้งกางเกง รองเท้านะครับของกิน มีทุกรูปแบบนะ อ่ะเดี๋ยวเราไม่แวะดีกว่าผมไม่รู้จะซื้ออะไรนะ เดี๋ยวเราไป เลยดีกว่านะผม บรรยากาศไม่ได้มานานนะครับผม เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะฮะ แถวนี้ ก็อย่างว่านะผมอะไรที่ไม่ได้มานานๆนะผมก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะผมแทบจะจำแบบโครงเคล้าเดิมแทบไม่ได้เลยนะฮะ เปลี่ยนแปลงไปเอาเรื่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไม่ใช่สิเลี้ยวขวานะครับผมไปยังรังสิตนะครับ ตรงไฟแดงข้างหน้านะครับผม โอ้โหทุเรียนตรงนี้ก็ขายเยอะมากนะผมโลละ130 บาท มีขายอยู่เรื่อยๆผมตามข้างทาง เดี๋ยวเราจะเบี่ยงขวากันนะผมไปยังกรุงเทพนะครับไปยังองครักษ์นะครับผมถนน305นะครับ ไปตามเก๋งโคโรล่าข้างหน้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะแซงไปข้างหน้ากันดีกว่าครับผม ไฟแดงโคตรเยอะเลยนะครับผม มีแต่ไฟแดงไปตรงไหนก็ไฟแดงนะผม อยู่แยก สามเสาหรือเปล่านะครับผมอ่ะไป ไม่มีสาวสักคนเลยนะผมแยกสามเสาได้ไง <laughs> โอ้โหมอไซค์มือสองเต็มเลยนะผมเมื่อกี้ เดินทางยาวไปอีกประมาณ110กว่ากิโลนะครับจาก นครนายกนะครับ บรรยากาศ ดีมากนะผม อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้แดดไม่ออกเลย เหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะตกแร่ไม่ตกแร่นะฮะ ทำให้บรรยากาศเดินทางในน่าเดินเที่ยว มาก ยิ่งขึ้นนะครับ มาคนเดียวก็จะเหงาเหงานะครับวันนี้ <laughs> ปกติก็มากับเพื่อนนะ แต่ว่าทีมงานก็เข้างานนะผมเพราะว่าหยุดคนละวันกัน ถ้าหยุดวันเดียวกันก็น่าจะออก ขากันเที่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับผมมาถึงคลอง13แล้วนะครับ ใน ลำลูกกาครับผม ปทุมธานีคลองส่งน้ำนะครับคลอง13นี่ฮะ เดินทางไปเรื่อยแล้วผมอีกประมาณระยะทาง70กว่ากิโลนะครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะผมจะตกแหล่ไม่ตกแหล่นะตอนนี้ บรรยากาศก็ น่าออกเที่ยวเลยนะผมบรรยากาศดีเลย ไปต่อเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะเบี่ยงออกซ้ายนะครับ อีกระยะทางประมาณ300 เมตร400 เมตรนะผมก็จะเบี่ยงซ้ายข้างหน้ากันนะฮะ ข้าวกำลังออกรวงนะครับผม มองไปข้างหน้ามืดเลยนะครับ ฝั่งสมุทรปราการไม่รู้จะเป็นยังไงนะตอนนี้ มืดเลยฝั่งโน้นนะครับ ไม่รู้จะหมูหรือจ่านะครับข้างหน้านี้ ออกหัวออกก้อยไม่รู้เลยครับผม ระยะทางอีกประมาณ60กับกิโลนะครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆนะผมกับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับผม ทั้ง สอง ข้างฝั่งทางนะครับ ไม่ได้มานานนะผมถนนขยาย วิ่งดีกว่าเก่าเลยนะครับผมไม่เปลี่ยวนะแต่ก่อนถนนเล็กมาก แทบจะสวนทางกันไม่ได้นะแต่ก่อน พอมาไม่ได้มานานเท่านั้นแหละครับผมประมาณเกือบ10 ปีแล้วเส้นนี้ คนละเรื่องเลยนะผมเหมือนมา คนละยุคเลยนะครับ ข้าวกำลังออกรวงนะฝั่งโน้น เขียว เต็มท้องไร่ท้องนาเลยนะครับฝั่งนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับ โอ้โหมืดเลยครับผมมืดเลย โอ้โหวัดนี้สวยมากนะครับ แต่ต้องรีบกลับห้องเลยนะผมไม่งั้นเปียกนะครับ เอาตุ๊กๆนี่ยังไง จะกินเลนเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราจะออกขวานะครับผม ทางหน้าไฟแดงนะครับ โอ้โหมืดมาแล้วนะครับผม อนาคตข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงนะ <laughs> จะเปียกหรือเปล่าก็อยู่ที่ว่า ฟ้าฝนท่านจะกรุณานะครับ <laughs> โอ้โห แจ๋วแหววเลยนะครับ ไปนะครับ โอ้โหย้อนศรก็เยอะนะครับผมเส้นนี้เจ้าถิ่นนะครับ มีแต่เจ้าถิ่นนะครับผมย้อนศรกันนี่ เป็นคาราวานนะครับผมขับรถระวังนะเส้นนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางจะเข้าสู่บางกะปิแล้วนะครับ บรรยากาศรถก็คลึกครื้นมากนะครับเส้นนี้ ยาวๆนะครับ ฝั่งนู้นรถติดนะครับผม ติดไฟแดง รถก็หนาแน่นอยู่พอสมควรนะครับ ถนนเส้นนี้ ถ้าใครมาก็ต้องหูตาไวนะครับผม ขาโจเยอะนะครับ อันนี้ไฟเขียวแล้วนะครับผม ยาวนะครับ ไฟแดงนะครับผม ไทยบ้านกันแล้วนะครับ ไป ไฟแดงก็ ไม่รู้จะแดงไปไหนนะผม ไฟแดงโคตรเยอะเลยนะครับ ดีนะมอไซค์นะครับผมถ้ารถยนต์ก็อยู่ท้ายสุดเลยนะ นี่ก็ไปหน้าสุดนะครับผม ไปตรงนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ถนนศรีบูรพานะครับผม รถก็พอสมควรนะทั้งฝั่งโน้นและฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวรอไฟแดงก่อนนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อตรงก็ลาดพร้าวนะครับผมหรือเดอะมอลล์บางกะปิก็อยู่ด้านหน้าเช่นกันนะครับแต่เราจะเบี่ยงออกข้างหน้านะครับออก
ไปนะครับผม
ซ้ายนะครับ โอ้โหติดก็ไม่รู้จะติดไปไหนนะครับผม ติดเกินนะฮะ ไปเรา เอาแรปเตอร์นะครับผม เกิดมากลาง โอ้สีส้มสวยนะครับโอ้โหสวยจริง ไอดอลเลยนะครับผม เป็นเส้นทางที่ติดมหากาพย์นะครับผม ติดจริง ตรงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ถนนศรีนครินทร์แล้วนะครับผมอย่างเป็นทางการนะฮะ จากนี้ไปก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับผมก็จะถึงที่พักกันแล้วนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้วนะเอื่อยๆเลยนะตอนนี้ จะตกหรือเปล่านะครับเย็นนี้ ก็ คอยดูนะครับผม เส้นนี้ก็ติดมหาติดนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยมาครั้งใดๆก็ติด ทุกครั้งนะฮะ รถเยอะจริง ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับผมนี่ มีไอ้ปาดเข้าปาดออกปาดออกปาดเข้านะครับผม เดินทางไปเรื่อยนะครับ ผมน่ะปวดขมับนะครับ ยาวๆไปนะครับ ตอนนี้ก็เข้าถนน พัฒนาการแล้วนะครับผมด้านหน้านะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะถึงซีคอนสแควร์ ติดจริงนะครับติดจริงติดจังสตัง ไม่รู้ไปไหนนะครับ